ได้เลยว่าเป็นคอนเสิร์ตการกุศลที่ คนที่ได้บัตรแล้วซื้อบัตรมาได้กุศลและที่สำคัญคุ้มค่าที่สุดในการที่พี่เจ พี่หนุ่ยแล้วก็พี่เสกมาอยู่ด้วยกันบนเวทีแบบนี้ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยแล้วก็ ขอบคุณมากนะฮะที่คนจัดงานเลือกผมมาร้องด้วยในวันนี้ขอบคุณจริงๆขอเสียงปรบมือกับผู้จัดงานในวันนี้ด้วยนะฮะ วันนี้บรรยากาศมันดีเหลือเกิน แต่เดี๋ยว เราอยากเก็บภาพบรรยากาศไว้ เพลงต่อไปนี้เรามาตกลงกันง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าว่า กลุ่มไหนหรือที่นั่งตรงไหนที่อยากได้เสื้อผม กรุณาเอาโทรศัพท์มือถือของท่านขึ้นมาแล้วเปิดไฟฉายให้ผมหน่อยได้ไหม ไม่ว่าท่านจะอยู่ทางขวาตรงกลางหรือทางซ้าย หรือชั้นสองหรือชั้นสามหรือข้างๆขอไฟฉายคนละดวง เรามาทำความตกลงขอไฟฉายคนละดวงเฉพาะเพลงนี้เพลงเดียว ยกขึ้นมาถ้าตรงไหนที่ไฟฉายรวมกลุ่มสว่างแน่นๆผมโยนเสื้อยิงเสื้อไปที่นั่นก่อนทันที
เอาไปเลย
เพราะฉะนั้นยกไฟฉายขึ้นมาทุกคนแด่จิตใจกุศลของเรา เพื่อมูลนิธิพลังอ่านเพื่อเด็กยกขึ้นมาสูงๆแล้วร้องพร้อมๆกันว่าอยากให้รู้ว่าเหงา
สวยงามมากฮะสวยงามมาก
เพียงหลับตาเมื่อไร ก็มีแต่เพียงหน้าเธอ ตื่นขึ้นมาก็เจอเรื่องราวที่ผ่านมา ไม่อยากจะรบกวนให้เธอมาพบหน้า แต่คิดถึงเธอ เหลือเกินไม่อาจห้ามใจได้เลย ก็เลยต้องโทรหาเธอ อยากได้ยินเสียงเธอแค่พอชื่นใจ ก็คุยอย่างเพื่อนเธอคนหนึ่ง ก็ได้ อยากให้เข้าใจ เท่านั้นเอง อยู่คนเดียวใช่ไหม อยู่ตรงนั้น หากว่าเป็นอย่างนั้นฉันคุย ได้ไหม อยากให้รู้ว่าเหงาคิดถึงแต่ขาดใจ เก็บไว้ใจไม่ไหว ถึงโทรบอกเธอ ใครคนนั้นของเธอ เกิดหวาดระแวงขึ้น
แค่มีเพียงสายตาให้เธอลำบากใจ ก็อยากจะพูดลา คำหนึ่ง ง่ายๆบอกว่าหัวใจ ยังรักเธอ
ยกขึ้นเลย สวยงามมากครับเพื่อนๆนะ ใครที่เหงา ร้องเพราะๆมาหน่อยนะ
อยู่คนเดียวใช่ไหม เขา ฉันคุยได้ไหม อยากให้รู้ว่า เก็บในใจไม่ไหว จึงโทร บอกเธอ ใครคนนั้นของเธอ เกิดความระแวงขึ้นมา แค่มีเพียงสายตาให้เธอ ลำบากใจ ก็อยากจะพูดลา คำหนึ่ง ง่ายๆบอกว่าหัวใจ ยังรักเธอ บอกว่าหัวใจ
ว่าไงนะจ๊ะ
ยังรักเธอ
ชั้นสามขอมือหน่อยแล้ว ขอเสียงปรบมือด้วยขอบคุณสำหรับไฟฉายทุกดวงนะเพื่อนๆนะ
เฮ้ย